สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม ครับผมวันนี้ผมจะพามาตกปลานะครับ วันนี้เรา เลิกงานมาผมก็มาเลยนะครับ มาตกชิงหลิวกันนะครับวันนี้เราจะมานอนตก เนี่ย แต่วันนี้กางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ตก เราจะมาตกชิงหลิวมานอนตกกันครับวันนี้ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับก็ มาตกที่เดิมครับที่ตกประจำประจำของ ทีมงานเราครับตกชิงหลิวของเราครับชิงหลิวซื้อมา จากเพจสองร้อยกว่าบาทครับผม ก็ใช้ได้อยู่ครับสองร้อยกว่าบาท เบามากครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ตีจะตีหน้าดินทิ้งไว้ครับนี่อุปกรณ์ เบ็ดก็สามสี่คันครับ ตีหน้าดินทิ้งไว้ แต่เราก็จะนั่งตกชิงหลิวกันครับ น่าจะยันเช้าครับ เดี๋ยวดึกๆเราก็จะกางเต็นท์กันครับ เอา อันนี้เซียนก็มัดเบ็ดอยู่ครับ วันนี้คาดว่าเซียนจะได้ปลาไหมครับวันนี้ ยิ้มมียิ้มสงสัยจะได้ตัวใหญ่เนาะวันนี้
อยากได้ก็แมนซีครับวันนี้
เอา ผมบอกว่าปลาไม่ให้บอล
วันนี้เราต้องแมนซีครับ
ครับบรรยากาศ ยามเย็น คลองบึงกระจับ นี่เราก็จะกางเต็นท์นอนแถวนี้ ฝั่งนี้เป็นบ่อปลาเขาครับ ตกไม่ได้ครับฝั่งนี้ถ้าตกโดนลูกปืนเนี่ย
ไปเช็คนะ
นี่ครับ ตกชิงหลิวยามค่ำคืนครับ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศคลองธรรมชาติ นะครับนี่ใต้ต้นไผ่ครับต้นไผ่ นี่ก็เบ็ดหน้าดินครับตีหน้าดินทิ้งไว้ ห้าหกคันครับผม ยังไม่มีวี่แววว่าจะกินเลยสงสัยจะแห้วครับวันนี้ ครับวันนี้ปลาไม่กินเลยครับวันนี้สงสัยจะแห้วอีกแล้ว ครับตอนนี้เราก็ถึงเวลากางเต็นท์ครับ ประมาณตีหนึ่งกว่าแล้ว นี่ครับ เซียนปลาเราก็จะนอนแล้ว
ป่าบ่ได้หรอกครับ ได้แต่แมนซี
ปลายังไม่ดึงสักตัวแล้วครับวันนี้
ป่าบ่ได้ได้แต่แมนซี
ชิวๆครับ นี่ครับ
แจ๋ว ลงมันมาฝั่งนี้
ครับเต็นท์ของเรานอนได้ประมาณสี่คนครับผม เต็นท์สีส้ม สีบาดตาบาดใจ
นี่นะครับ
นี่เราก็กางเต็นท์กางง่ายๆครับกางง่ายมากครับเต็นท์แบบนี้